สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ครับพี่ รถเข้ามาใหม่ๆ เพียบมากมายหลายยี่ห้อหลายรุ่น เพราะฉะนั้นอยากได้รถมือสองสวยๆแบบนี้ ติดต่อต่ายได้ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า นะพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอนและที่สำคัญ วันนี้เดี๋ยวจะพาดูแต่ละรุ่นว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ปีอะไรเลขไมล์อะไรปะเริ่มกันเลยไม่ให้เสียเวลาพี่นิสสันนาวาร่า เอส แอล คันนี้ชุดแต่งเต็มมาแน่นอนเลยพี่ดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอน คันนี้สวยๆแบบนี้ปีจดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง นะครับพี่ หนึ่งหมื่นหกพัน โล ต่ายจำหน่ายในราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เก้า บาทออกรถผ่อนอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทพอแค่นั้นแหละเข้าใจง่ายๆนะพี่นะ รถมีมากมาย Isuzu D-Max Highlander คันนี้เป็นกระบะ สี่ ประตูเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะพี่เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ตัวนี้ แอล ดี เอ กล้องจอพร้อม ขับง่ายขายขี่สบายด้วยและที่สำคัญรถวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองจดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง เปิดจำหน่ายในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรทผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีมากดาวมาก ไม่มีเงินดาวเข้ามาหาต่าย ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน และที่สำคัญชอบรุ่นไหนแบบไหนต่ายมีทุกยี่ห้อ อย่างเช่น โตโยต้า Hilux Revo เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามหมื่นเก้าพัน โล เนี่ยแหละ เปิดจำหน่ายในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เก้า บาทพอออกรถผ่อนอยู่ เก้าพันแปดร้อย บาทต่อเดือน ตัวแคปนะครับ เพราะฉะนั้นรถยนต์เนี่ยมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนี่คันนี้ก็เป็นกระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดา โตโยต้า Hilux Revo E Plus กล้องพร้อมเหมือนกันจอพร้อมเหมือนกันแอร์เย็นเพนเพราะสีดำแบบนี้สี่ประตู Prerunner ปี สองพันสิบเจ็ด เปิดจำหน่ายแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แปดพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งแบบนี้คลาสสิกแบบนี้สไตล์แบบนี้ที่ทุกคนตามหาต่ายก็มีนะพี่นะ โตโยต้า Fortuner สามพัน ออโต้ขับสองนะ สามพัน ออโต้ขับสอง สวยๆแบบนี้ เปิดจำหน่ายในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเอ็ด ที่เราจะไล่กันเลยนี่คันนี้เป็น Fortuner เหมือนกันนะครับพี่นะ ขับ สี่ สองพันสิบสามจุดสิบห้า ขายอยู่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เรทผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คันนี้นี่เทาแลมโบ อีซูซุ ดีแม็ก ไฮเลนเดอร์ เกียร์ธรรมดาใครตามหาสีพิเศษแบบนี้ต่ายมีของแน่นอน คันนี้วิ่งมาแค่ หมื่นแปดพัน โล เพราะฉะนั้น สองพันยี่สิบสอง ต่ายขายแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ เก้าบาทออกรถผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่น บาท มิซูบิชิใครชอบแบบนี้สาวก เอฟ ซี แบบนี้ขาวมุกเกียร์ธรรมดากับมิซูบิชิไททันพลัสนะครับ คันนี้จด สองพันยี่สิบสอง ไมล์วิ่งมา หมื่นสองพัน โลเท่านั้นเอง เนี่ยแหละ สวยๆแบบนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอพี่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเลยผ่อนอยู่ แปดพัน รถตู้เรามีหลากหลายคันนะครับพี่วันนี้เอามาโชว์แค่สองคันปีเดียวกันเลย สองพันสิบเจ็ด เนี่ยแหละ สองพันสิบเจ็ด เปิดจำหน่ายขายแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้า บาทใช้งานได้ หรือจะดาวมากดาวน้อยได้หมดติดต่อต่ายได้ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า นะพี่นะ และที่สำคัญ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้พี่แน่นอน ซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดที่ต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ครับผม สวัสดีครับ